คะ มีหลายโรงแรมนะคะ ตอนเสิร์ฟเนี่ยค่ะ อ้าว พูดไม่ค่อยชัดเลยนะคะ กลายเป็นว่าอันนี้อาจจะนอกจากตรงนี้แต่เป็นเรื่องสำคัญ คือในความคิดของอาจารย์เนี่ย การสื่อสารการตลาดคือการบริหารจัดการทุกๆจุดสัมผัส ที่มันสื่อความเป็นตัวตนของเราออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกว้างกว่าแค่ทีวี กว้างกว่าวิทยุ กว้างกว่าโบรชัวร์มากนะคะ มันหมายถึงทุกๆจุดของประสบการณ์เลย แล้วปรากฏว่าหลายๆที่ที่ให้บริการด้านการท่องเที่ยว ดันคนไทยเนี่ยเป็น manager เลย manage ทุกคนตำแหน่งใหญ่มาก แต่จุดที่เจอกับนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ เหมือนพรีเซนเตอร์อ่ะ คือนาตาลีของเราอ่ะ แต่นาตาลีเราเป็นยังไงคะ พี่ปุ๋ยก็ได้ค่ะ นาตาลีเราพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเลยนะคะ อันนี้ก็เสียดายไปนิดนึง ท่านต้องรู้ว่าหลายๆที่นะคะ เสียไปนิดนึงคือเอาคนที่อาจจะค่าแรงต่ำเป็นไปเป็นคนที่ตำแหน่งสำคัญที่สุดเลย คือคนที่เป็นด่านหน้าระหว่างองค์กรกับลูกค้า ถ้าท่านเอาเอา ซี อี โอ เลยนะคะ วันหนึ่งหรือว่าประธานกรรมการเนี่ย วันหนึ่งไปทำงานตรงนั้นเนี่ย ท่านจะได้ข้อมูลดีๆ เยอะมากนะคะ ท่านจะได้ข้อมูลดีๆ เยอะมาก อันนี้ฝากไว้นิดนึงว่าตรงจุด service เนี่ยค่ะ พนักงาน frontline staff เป็นจุดสำคัญนะคะ ท่านเอาคนใหม่แกะกล่องทุกอย่างไปถึง handle ไม่ดี มีโรงแรม ห้า ดาวแห่งหนึ่ง เมื่อวานนี้เองอาจารย์เพิ่งคุยกับพนักงาน ซึ่งเขาเป็นเซลล์เขาเคยอยู่ reception เขาบอกเขาเข้ามาใหม่ๆเนี่ย ปรากฏว่าเขาก็อยู่ reception แล้วก็มีแขกนักท่องเที่ยวต่างชาติมาบอก เนี่ยของฉันหาย ช่วยหาให้หน่อย เขาก็บอก โอเคค่ะ นั่งรอนะคะ แล้วเดี๋ยวไปหาให้ โอ้โห นักท่องเที่ยวโกรธมากค่ะ ทำไมถึงโกรธคะ คุณยิ้มเยาะเหรอของฉันหายอ่ะ ไทยสมายเนี่ยค่ะ ยิ้มเยาะเหรอของฉันหายเนี่ย ทำไมคุณเลยโดนด่าหูชาเลยหน้าหดไปเลยนะคะ คนนั้นก็คือหดไปหลายเดือนเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็เข้าใจว่า เออ ทุกอย่างมันต้องยิ้ม แต่ทีนี้ยิ้ม ยิ้มอาจจะเหมือนปลาแห้งอะค่ะ ยิ้ม นั่งอยู่หน้าฟรอนต์ต้องยิ้มไว้ก่อน เดี๋ยวหา อ๋อ นั่งของหายเหรอคะ นั่งรอค่ะ โอ้โห นักท่องเที่ยวโกรธมาก โดนด่าเป็นชุดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ต้อง ต้องนิดหนึ่งนะคะ ต้องดูแลให้ดีนิดหนึ่ง อ่ะ ออกแบบเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสาร เครื่องมือที่สำคัญที่สุดคือคนนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะประเมินผลของการสื่อสาร อย่างท่านจัด fam trip หรือว่าท่านมีวิธีมีจัด press conference วิงวอนเลยนะคะ อย่าแค่ดูแต่จำนวนนักข่าวที่มา อยากให้ท่านดูไปถึงผลสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะที่เกิดขึ้นจาก กิจกรรมทางการสื่อสารการตลาดที่เกิดขึ้น หรือลงข่าว ลงข่าวเนี่ยเราไม่ได้นับแค่เฉพาะจำนวนหนังสือพิมพ์ที่ได้ลง แต่เราอยากจะดูด้วยว่า หนังสือพิมพ์นั้นเขาได้คอนเทนต์อย่างที่เราต้องการหรือเปล่า นักข่าวที่เราเคยเชิญแล้วเนี่ยมาซ้ำอีกไหม เรามี relationship กับนักข่าวเป็นอย่างไร นะคะ เวลาเรามีปัญหา แก้ไขสถานการณ์แก้ข่าวได้ทันการหรือไม่ หลังจากลงข่าวไปแล้ว Booking กระฉูดเพิ่มขึ้นเลยหรือเปล่า มี number of visitor มาดูเว็บไซต์เรากี่คน มีคนมาเป็นแฟนกับ Facebook เรากี่คน แล้วในจำนวนแฟนนั้นเกิดเป็นลูกค้าจริงๆกี่คน ตอนนี้พอมีกระแส Facebook เนี่ยทุกองค์กรก็เปิด Facebook แล้วปรากฏว่าใช้วิธีการสื่อสารแบบเดิมๆเนี่ยเอาไปแปะไว้ใน Facebook เช่น ทำโบรชัวร์ก็เอาโบรชัวร์ไปใส่อัปโหลดใน Facebook ทำสื่อทีวีก็เอาวิดีโอไปใส่ไว้ใน Facebook อันนั้นไม่ได้บอกว่าถูกนะคะ ถ้าท่านจะอยู่ในโลกของ Social Networking Media ท่านต้องทำตัวเสมือนเพื่อน เพื่อนเขาคุยกับเพื่อนแบบไหนคะ เขาไม่ขายของค่ะ เพื่อนให้ก่อน ช่วยก่อน แล้วถ้าเขาสนใจเขาอยากรู้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม เราค่อยให้ข้อมูลเพิ่มเติมทีหลัง เราไม่ขายใน Facebook นะคะ แต่เราให้ข้อมูล หลายๆ องค์กรทำผิดพลาด เอาแพลตฟอร์มวิธีการสื่อสารแบบเดิมๆ ไปใส่ไว้ในโซเชียลมีเดีย เกิดอะไรขึ้นคะ เขาก็ unfriend เราค่ะ ขายของนักดีไหม นี่แน่ ถ้าอยู่ทีวีเป็นไงคะ เปิดไปช่องอื่นใช่ไหมคะ พอเลยาโฆษณาปุ๊บ เปิดไปช่องอื่นทันที แต่ถ้าเป็น Facebook เป็นยังไงคะ ฉันก็เลิกเป็นเพื่อนกับแกสิ ขายของขายของบ่อยนัก ใช่ไหมคะ ง่ายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราอยู่ใน Facebook วิธีการสื่อสารต้องมีวิธีค่ะ ไปดูตัวอย่างของน้องสุขใจได้นะคะ นิดหน่อยนิดหน่อยตอดตอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ดูวิธีของเขา มีทุกทุกทุกท่านในห้องนี้นี่เป็นเพื่อนกับ Amazing Thailand อยู่ใช่ไหมคะ เป็นอยู่ไหมคะ เชิญกำแพงเพชรเลยนะคะ แล้วต่อไปนี้เราจะไม่ได้เป็นทางผ่านอีกต่อไป เชียงรายขออนุญาตนิดนึง มันมีหลายเมืองมากในประเทศไทย ที่ไม่ใช่เชียงใหม่พัทยาภูเก็ต อะไรอีกคะ หลักๆพวกนี้ค่ะ เขาก็จะบอกว่าโหลำพูนอย่างเงี้ยค่ะ แพร่น่าน เขาก็จะบอกว่าของเขาเนี่ย โอ้โห ทางผ่านทั้งนั้นเลยทำไงดีอาจารย์ เราต้องขายพ่วงค่ะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Facebook ของทางท่องเที่ยวทางเหนือเนี่ยเขามี Facebook ของเขาเองแล้วน่าสนใจมากเลย เขามีลายแทงข้าวซอยค่ะ คนไทยเราเก่งเรื่องอะไรคะ เที่ยวกินค่ะ หรือกินเที่ยวเนี่ยค่ะ ทริปกินเนี่ยโอ้โหทำบุญเก้าวัด แต่ว่ากินนี่กินยี่สิบที่เลยนะคะ เขามีลายแทงข้าวซอยในภาคเหนือ แปลว่าถ้าคุณไปทานร้านนี้ปุ๊บ คุณอะไรนะคะเสมอใจใช่ไหมคะ ข้าวซอยเสมอใจใช่ไหมคะ ที่ดังๆอู้ถ้าแต่ถ้าคน local นะเขาต้องไปทานร้านนี้ ร้านนี้ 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 แล้วเป็นแผนที่ประเทศไทยเป็นแผนที่ร้านข้าวซอยอะค่ะ มันก็ขายต่อเนื่องขายต่อยอดไปได้นะคะ หน้านี้นานแล้ว สรุปไว้นิดเดียวว่าแผนการสื่อสารของท่านเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่อยากให้มันชัดเจนรัดกุม เวลาท่านคิดท่านอย่าเอาสื่อเป็นตัวตั้ง ว่าปีนี้จะทำโบรชัวร์ปีนี้จะทำอะไร ท่านเอากลุ่มเป้าหมายของท่านเป็นตัวตั้ง จะรู้ได้ยังไงว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นใคร ก็ต้องรื้อฟื้นสิ่งที่อาจารย์ชลิตคุยเมื่อเช้านี้นะคะ เรื่องของการทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายเพื่อทำ ซี อาร์ เอ็ม กับเขาให้มากที่สุด เก็บข้อมูลเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวให้ได้มากที่สุดนะคะ บางโรงแรมเนี้ยค่ะ ตอนนี้เนี่ย เป็นโรงแรมมีฟลอร์หนึ่งคือเป็นฟลอร์ของผู้หญิง เพื่ออะไรคะ เพราะเขาเริ่มเห็นว่า เอ้ย นักที่ท่องเที่ยวที่มาหลังๆเนี่ย เป็นผู้หญิงเยอะแฮะ ผู้หญิงอายุสามสิบกว่าด้วย ผู้หญิงอายุสามสิบกว่านี้เป็นยังไงคะ ผู้หญิงอายุสามสิบกว่าโสด เก่ง ดีทุกอย่างค่ะ แล้วก็ไม่มีแฟน มีเงินนะคะ มีกิ๊กด้วยนะคะ แต่ยังไม่แต่งงานค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่เลยนะคะ คนจีนตอนนี้เนี่ยมี target group หลักกลุ่มหนึ่งคือเมื่อเช้านี้เพิ่งไปฟัง Mapping the Future แล้ว professor จากเมืองจีนที่เก่งมากเรื่องของการท่องเที่ยวเขามาแบไต๋ให้เราฟัง เขาบอกว่านอกจากกลุ่ม upper market คือกลุ่มคนรวยในเมืองจีน ก็มีกลุ่ม mass market แล้วยังมีกลุ่มที่ special interest แต่กลุ่มที่อาจารย์สนใจคือกลุ่ม lady เนี่ยค่ะ young lady เนี่ย โอ้โห เที่ยวกันตลอดนะคะ กลุ่มนี้นี่น่ากลัวมาก ปรากฏว่ามีบางโรงแรมเนี่ยเขามีทำหนึ่งฟลอร์ให้เป็นสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้โดยเฉพาะ เพราะอะไรคะ เขาเข้าใจว่า อ๋อ นักท่องเที่ยวผู้หญิงเนี่ย เที่ยวคนเดียวเนี่ย ซ่าในระดับหนึ่งนะ แต่สิ่งที่เขา concern ที่สุดคืออะไรคะ ความปลอดภัย ใช่ไหมคะ ถ้าฟลอร์นั้นเป็นผู้หญิงทั้งหมดเนี่ย ก็ทำอาจจะมีอาจจะดึงดูดนักท่องเที่ยวบางคนที่เข้ามาเที่ยวแล้วเขาก็รู้สึกว่า เอ้ย โอเค ปลอดภัย เหมือนตอนนี้ห้างเซ็นทรัลก็มีชั้นจอดรถ Lady Park แล้วใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องพักอีกสักอีกสิบนาทีนะคะ เราพักอีกสิบนาทีนะคะ โอเค หัวใจของการตลาดท่องเที่ยวคืออะไรคะ?